ArnonDIY สวัสดีครับ การอ่านค่าแถบสีตัวต้านทานแบบแถบสีแล้วก็เป็นแบบที่ไม่มีแถบสีเราจะมีวิธีในการอ่านอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักกับ ตารางแถบสีของตัวต้านทานก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากแถบสีแรกนะครับ แถบสีดำก็คือ0นะครับ สีน้ำตาลคือ1สีแดงก็คือ2สีส้มก็คือ3สีเหลืองก็คือ4สีเขียวก็คือ5สีน้ำเงินก็คือ6สีม่วงก็คือ7สีเทาคือ8สีขาวคือ9นะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีค่าของความผิดพลาดนะครับ เริ่มจากสีทองก็คือค่าความผิดพลาด 5% มีสัญลักษณ์ตัวอักษรว่า J นะครับ สีเงินนะครับ ค่าความผิดพลาด 10% หรือ K นะครับ ส่วนไม่มีแถบสีก็คือค่าความผิดพลาด 20% หรือตัวอักษรว่า M นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต้านทาน ตัวแรกนะครับ ตัวอย่างนะครับ เรามีตัวต้านทานอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เราเริ่มอ่านจากแถบสีด้านซ้ายมือสุดนะครับ
เป็นแถบสีที่ 1 ถัดไปเป็นแถบสีที่ 2 แถบสีที่ 3 และแถบสีที่ 4 ตามลำดับ
รหัสแถบสีแต่ละตัวเนี่ยนะครับ จะบอกเริ่มจาก แถบสีด้านซ้ายมือสุดนะครับ ก็คือสีแดงแทนเลข2นะครับ แถบสีที่2ก็คือสีแดงแทนเลข2เหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับ แถบสีที่3สีแดงแทนตัวคูณก็คือ100นะครับ มี0 2ตัวนะครับ เราก็แทน ตัวนี้ด้วยเลข00เพราะฉะนั้นเราจะอ่านค่าได้ก็คือ 2,200 โอห์มนะครับ หรือมีค่าเท่ากับ 2.2 กิโลโอห์มนั่นเองนะครับ ส่วนค่าความผิดพลาดนะครับก็คือสีทอง มีค่าความผิดพลาด 5% นะครับ ตัวถัดไปนะครับ เริ่มจาก แถบสีแดงนะครับ ด้านซ้ายมือสุดนะครับ ก็คือ แทนด้วย ค่า2นะครับ แถบสีถัดไปก็คือสีดำก็คือเลข0แถบสีที่3นะครับก็คือคูณ1นะครับ เพราะฉะนั้นอ่านค่าได้ก็คือ20โอห์มค่าความผิดพลาดสีทองมีค่าเท่ากับ 5% นะครับ ส่วนค่าความต้านทานแบบที่ไม่มีแถบสี หรือเรียกว่าชนิดนี้ว่าเป็นแบบซีเมนต์นะครับ มีค่าความต้านทานนะครับ อ่านไม่ยากนะครับ ระบุเป็นตัวเลขเลย ก็คือค่า 100 โอห์มนะครับ มีค่าความผิดพลาดนะครับ J 5% นะครับ แล้วก็มีกำลังวัตต์ที่ทนได้ก็คือ 5 วัตต์นะครับ หมายถึงนำไปต่อที่โหลดเนี่ยนะครับ ก็จะทนกำลังได้ 5 วัตต์นั่นเองนะครับ ตัวถัดไปนะครับ มีค่าความต้านทาน 22 โอห์ม มีค่าความผิดพลาด J หรือว่า 5% นะครับ มีค่ากำลังวัตต์สามารถทนได้ก็คือ 5 วัตต์นะครับ จะต้องสามารถที่จะจดจำสีได้ก็ฝึกท่องนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ มีเพียงแค่ 13 สีเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่มีเทคนิคในการอ่านค่าสี หรือว่าอ่านค่าตัวต้านทานอื่นๆ ด้วยเทคนิคอื่นก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เช่นกันนะครับ ArnonDIY ขอบคุณครับ
ชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ArnonDIY ขอบคุณครับ